ไอ้น้อง ไอ้น้องรู้มันไปรับ
เรือร้อนเนี่ย รอนรอได้ดูได้ ต้อนรับพี่ใหญ่แห่งวงการอีกท่านหนึ่งค่ะคุณพี่ดากี้ค่ะท่านผอ.มีดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
จักรยานทางไกลนครศรีธรรมราชครั้งที่สามที่สนามบินกองทัพภาคที่สี่นี่วันนี้คุณพี่สมควรก็มานะคะ
ครับ
ก็เขาตระเตรียมทายาทแล้วนะ
นี่
อ่า
ตอนนี้บอกว่า
น้องโบ้น้องโบ้แรมโบ้
อายุอายุเริ่มจะหลายวันขึ้น
ค่ะ
คือมี
นี่แหละค่ะที่จะเป็นกลไกในการขับเคลื่อนเพราะว่าจริงๆแล้วคณะกรรมการสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชก็มาจากพวกเรา
ใช่
นะคะมาจากพวกเราที่ให้เกียรติแล้วก็ให้โอกาส
ขอบคุณที่ท่านเชื่อว่าผมมีความรู้ มีความสามารถ มีความเข้มแข็งพอที่ความหวังกับสมาคมผมเชื่อว่าคณะกรรมการชุดต่อไปท่านนายกท่านคณะกรรมการนะครับจากประสบการณ์ที่เราเดินมาทั้งหมด ในส่วนของผมเองที่ดำเนินกิจกรรมมานะครับลักษณะของประเพณีปฏิบัตินะครับต่างทั้งราชการทั้งเอกชนและท้องถิ่น จะเป็นเรื่องประเพณีวัฒนธรรมจะเป็นเรื่องของการช่วยนะครับผลักดันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆการผลักดันพระบรมธาตุสู่มรดกโลก ทั้งคณะกรรมการในส่วนงานต่างๆโครงการของทางจังหวัดก็ดียินดีต้อนรับท่านหัวหน้าประชาสัมพันธ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านสวรักษ์และบางขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับ นี่จริงๆเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็น ผู้ที่ ประชาสัมพันธ์ นะครับส่วนในเรื่องของหน้าที่ต่างๆที่ได้ภาคประชาชนไม่ว่าจะเป็นสภาพลเมืองนะครับอย่างน้อยที่สุดก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้ข้อมูลข้อเท็จจริงและจะได้นำมาเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างหรือนโยบายเกี่ยวกับเรื่ององค์กรต้องขอกราบประทานอภัยเพื่อนๆด้วยว่ามีประสบการณ์มากกว่านะครับในเรื่องของการทำหน้าที่ในองค์กร นะครับ ใน ทะเบียนเรื่องของค่าใช้จ่าย นะครับ นะถ้าพี่น้องจะตำหนิก็ตำหนิผมได้คนเดียวนะครับไม่มีนะครับเพราะวุฒิภาวะของผู้นำหรือนายกสมาคมนะครับ
เก้าพันหกร้อยสี่ บาท ดูบัญชีแล้วติดลบนะครับสมาชิกครับติดลบ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หกสิบแปด บาท งานวางรีดงานศพคุณแม่สมุนนะครับปีห้าหกนะฮะ ห้าพัน บาทเป็นค่าแต่งตัวนะครับผู้ถือป้ายห้าคนมาปีห้าหกปีห้าเจ็ดนะวันที่ห้าธันวาคม ผ่านพุ่มยนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกทวินโลตัส สี่หมื่น บาท ก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน
ฮัลโหล
คะ
เอา
กลัวพูดแล้วถ่าย
ท่านนายกพูดแล้วนะครับทีนี้อยากให้รองนายกพูดบ้างไหมครับ
ในฐานะพี่ใหญ่
ก็ไม่ทราบว่าจะพูดอะไรนะครับ มันก็มันอยู่ที่นายกแล้วนะครับแต่ถ้าผมพูดว่า ผมเป็นรองนายกผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ แต่
ครับก็ด้วยความเคารพนะครับ พี่ๆแล้วก็ เพื่อนๆในนามของสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชทุกท่านนะครับของสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชอยากจับมือกันตลอดไปนะครับยืนยันครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะนี่
ว่าสำคัญ แล้วก็มีค่ายิ่งในการที่เราจะรวมเป็นหนึ่งรวมน้ำจิตน้ำใจมากมายแล้วก็หลากหลายความมุ่งมั่นประการหนึ่งนะคะของสื่อมวลชนก็คือการถักทอที่วันนี้ขึ้นมาและให้กำลังใจสำหรับทุกๆท่านนะคะที่จะทำหน้าที่กันต่อไปในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาเป็นสื่อ
เราจะช่วยกันขับเคลื่อนสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชต่อไปค่ะท่านนายก
นะครับกับทุกคนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมเรียนซ้ำอีก สองสาม คำว่านะความยากความง่ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความรอบรู้ความพร้อมในขณะเดียวกันสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชต้องบอกว่าเป็นสมาคมใหญ่ที่เราต้องรับผิดชอบแล้วก็ดูแลเหมือนท่านที่ปรึกษาบอกว่านอกเหนือจากสื่อมวลชนทุกสาขาในนครศรีธรรมราชแล้วเนี่ย เราต้องดูแลแล้วก็ร่วมกันรับผิดชอบสมาคมนะครับที่อยู่ต่างพื้นที่หรือต่างจังหวัดเพื่อเป็นการเชื่อมโยงให้มันเป็นเครือข่ายเครือข่ายเดียวกันมันถึงจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จได้อย่างเช่นว่าในจังหวัดนครศรีธรรมราชจะประสบความสำเร็จได้นะครับอย่างสมบูรณ์แบบต้องยอมรับว่าสื่อสารมวลชนนี่เป็นกำลังสำคัญในการที่จะทำให้จังหวัดนครศรีธรรมราชประสบความสำเร็จไม่แพ้หน่วยงานและองค์กรอื่นๆเพราะฉะนั้นกำลังที่จะประสบความสำเร็จได้ก็คือด้วยความร่วมมือนะครับแล้วก็ความสำเร็จของสมาคมก็ขอเป็นกำลังใจและขออวยพรให้คณะกรรมการชุดใหม่นะครับดำเนินการและก็ทำความสำเร็จมาสู่สมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชครับขอบคุณมากครับ
ค่ะในช่วงท้ายนี้นะคะตลอดปีตลอดทุกช่วงตั้งกันในอีกสักครู่นี้นะคะนายกสมาคมคนใหม่ซึ่งในส่วนของท่านนายกสมาคมนั้นนะคะก็จะมีโอกาสที่จะการเลือกตั้งนายกสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชดำรงตำแหน่ง สมัยละ
สองปี
สองปี
ครับ
แล้วก็ต้องพัก
ผู้นำเนี่ยสามารถอยู่ในวาระและเคลื่อนไหวกิจกรรมได้แต่แนวปฏิบัติในหลักการเนี่ย วันนี้เราจะทำอะไรไม่ได้เป็นเพียงเป็นเพียงการพูดคุยเพื่อหาแนวทางหรือ ระเบียบข้อบังคับของสมาคม ส่วนเราจะแก้ในในหมวดไหนอย่างไร ก็ให้อยู่ที่ยกร่างของคณะกรรมการจังหวัดซึ่งเป็นนายทะเบียนจังหวัดนะครับ หลังจากที่นายทะเบียนได้ตรวจพิจารณา เนื้อหาสาระของการแก้ไขแล้ว
ใช่เรื่องง่ายนะครับ การเรียกประชุมสมาชิกแต่ละครั้งอยู่ต่างอำเภอ การเดินทางมาประชุมนะครับ เพราะวันนี้พร้อมที่สุด ที่จะดำเนินการแก้การแก้ไขข้อบังคับ จะต้องรวบรวมมติที่ประชุมวันนี้นะครับ มติที่ประชุม รายนามสมาชิกที่เข้าประชุม มติที่ประชุมทั้งหมด นำเรียนเสนอต่อนายอำเภอท้องที่ เพื่อนายอำเภอท้องที่จะได้รวบรวมเรื่องเสนอไปยังนายทะเบียนจังหวัดคือผู้ว่าราชการจังหวัด คือเจตนาของผมคือวันนี้พร้อมที่สุด การประชุมที่จะพร้อมอย่างนี้หายากสื่อมวลชนมันขับเคลื่อนไปอย่างรวดเร็วเพราะผมก็เป็นที่ปรึกษาสมาชิกสื่อมวลชนมาห้าปีแล้ว นั่งดูแลการทำงานของสมาคมมาตลอด บางทีก็ภาคภูมิใจกิจกรรมของสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชนะครับ ทำเป็นรูปธรรม
แก้ไขข้อบังคับวาระจากสองปีเป็นสี่ปีถ้าท่านใดเห็นด้วยกรุณายกมือครับ
ยกมือค่ะ
ครับก็คงจะไม่ต้องนับนะครับที่ประชุม
เดี๋ยวนะคะยกมือค้างไว้เพื่อที่จะเก็บภาพไว้เป็นหลักฐาน
อ่าอ่าเก็บเก็บภาพเป็นหลักฐานไว้นะฮะบ้างครับ
นะคะมีมติที่จะ
คุณ
แก้ไข
คุณ
นายยุทธนาแต่งวงขอผู้รับรองด้วยค่ะ
รับรองครับ
โอเคค่ะ
เอาท่านต่อไป
เลขาบันทึกไว้นะคะ
บันทึกไว้นะฮะต่อไป เอ่อผม
ก็เป็นเอกฉันท์นะคะ
จะ รับรองแล้ว
เราเรียนเชิญด้านหน้าเวทีเลยค่ะเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะเรียนเชิญท่านที่ยืนก่อน
เชิญครับ
รอสักครู่ค่ะอาปรบมือ นี่คือมิตรภาพและความผูกพันนะคะที่พวกเราจะช่วยกันชูไว้นะคะ อ่านะคะเป็นกำลังใจให้กับการทำงานที่จะขับเคลื่อนต่อไปนี่คือ คุณยุทธนาแต่งวงเป็นความหวังของสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชนะคะ ในทุกรายละเอียดของพี่น้องสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นใจให้กับคุณพี่ไพฑูรย์อินทศิลาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตพี่เดเดบอกขอมอบพวงมาลัยต่อให้เลยนะคะ <laughs> ผู้ขับเคลื่อนและผลักดันขอบพระคุณค่ะ การศึกษานี่เรียกว่า
จากประชาสัมพันธ์จังหวัดนครศรีธรรมราชและก็ที่ปรึกษาสมาคมทุกท่านพร้อมด้วยเพื่อนสมาชิกทุกคนครับขอบคุณคุณธนกฤษด้วยนะครับยงสังวันนี้ถือว่าเป็นที่ปรึกษาใหญ่พี่น้องนักจัดรายการและก็ผู้อำนวยการสถานี และก็ในเครือข่ายทั้งหมดครับผมเนเน่ครับยุทธนาแต่งวงก็อยากจะบอกว่าขอขอบพระคุณกำลังใจจากพี่น้องทุกท่านวันนี้นะครับและก็ยืนยันว่าจะทำหน้าที่ให้เหมือนอย่างเก่า นะครับตอนที่ผมดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชมา สองสมัยนะครับสี่ปีที่ผ่านมา ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดยังไงก็ติดต่อและก็ประสานงาน ด่ามาได้ที่ท่านธนกิจยมสั่งนะครับ ยกความดีให้ท่านธนกิจนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณและขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับเดี๋ยวให้ทาง คุณเสาวลักษณ์นะครับและปังหัวหน้าประชาสัมพันธ์จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็น ตัวแทนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้มาเป็นสักขีพยานได้กล่าวกับสมาชิกสักเล็กน้อยครับ
ศรีธรรมราช ดิฉันประชาสัมพันธ์จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้ท่านผู้ว่าติดภารกิจหลายงานด้วยกัน แต่ฝากไว้ด้วยความรักและก็ด้วยความ คิดถึงสื่อมวลชนทุกคนนะคะ ขอบพระคุณหนึ่งปีหรือว่าตลอดที่มาปฏิบัติภารกิจที่นี่ตัวดิฉันเอง ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ทุกคนอบอุ่นและมีความสุขที่สุด วันนี้เป็นอีกวาระหนึ่งเห็นทีมงานของสื่อมวลชนทุกคนทุกแขนงมารวมกลุ่มกัน ทำให้รู้ว่านี่คือพลังที่สำคัญที่จะขับเคลื่อนงานของจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นบ้านเมืองที่เรารักที่เราหวง ฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เรามาใช้พลังกับการที่จะขับเคลื่อนงานให้กับจังหวัด แล้วก็เพื่องานของสังคมส่วนรวมโดยทั่วไป มาเห็นความพร้อมเพรียงและตื้นตัน อดอิจฉาหลายๆสมาคมไม่ได้ บางครั้งกว่าจะรวมกันได้นี่ยากมาก แต่ความมีศักยภาพของสื่อของชาวนครศรีธรรมราช ทำให้เห็นวันนี้เป็นความพร้อมเพรียง อบอุ่นและน่ารัก ดิฉันจะเก็บความรู้สึกตรงนี้ไปนำเรียนท่านผู้ว่าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดีใจนะคะ ที่เห็นนายกสมาคมคนใหม่ได้รับเลือก และก็เป็นคนที่เท่าที่ไม่ใช่พูดเข้าข้างกันนะคะ ก็มีผลงานเป็นที่รักของ เพื่อนนะคะ จะรักทั้งหมดก็ไม่ได้ คงจะมีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้ถ้าไม่รักท่านคงจะไม่มานะคะ นายกท่านก่อนก็เป็นท่านที่น่ารัก ทำงานด้วยกันอย่างราบรื่นนะคะ หลายคนปรามาสว่ามาอยู่นครศรีธรรมราชอยู่ยาก เพราะสื่อเนี่ยลำบากเหลือเกิน ไม่จริงเลย ดิฉันสามารถที่จะลบภาพเหล่านั้นออกไปหมดกับการที่ได้มาสัมผัสกับน้องๆสื่อมวลชนทุกคน ในนามของประชาสัมพันธ์จังหวัด ทีมงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะ แล้วก็ในนามของตัวแทนของจังหวัดนครศรีธรรมราช กราบขอบพระคุณนะคะ สื่อมวลชนทุกท่านด้วยหัวใจในการที่จะขอความร่วมมือทำงาน พร้อมและยินดีที่จะให้การสนับสนุนในทุกๆเรื่อง อันไหนที่จังหวัดช่วยได้ อย่างไหนที่ประชาสัมพันธ์จังหวัดจะทำให้ท่านได้ เต็มใจ นะคะกับทุกๆเรื่องและขอเป็นกำลังใจสำหรับสมาคมสื่อมวลชนชุดนี้และจะขับเคลื่อนงานไปด้วยกันดิฉันมีอยู่สองด้านด้านหนึ่งเป็นนักประชาสัมพันธ์ด้านหนึ่งเป็นสื่อมวลชนฉะนั้นทั้งสองด้านจะรวมกันให้มีความรู้สึกที่ดีที่จะทำให้นครศรีธรรมราชเป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมทั่วประเทศและก็ทั้งต่างประเทศวาดหวังกับทีมนี้ว่าจะทำงานได้ด้วยความสบายใจนะคะกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งยินดีอีกครั้งกับผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขออนุญาตไปที่ท่านปลัดมาโนช
ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองที่มาได้ร่วมงานกับ นายกสมาคม คนคนใหม่ที่เป็นคนเก่า ซึ่งได้รับการขับเคลื่อน สนับสนุนจากสมาชิก ให้มาทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งที่ผ่านมาผมก็คอยติดตามการทำงานมาตลอด และพูดกับนายกเอตลอด ว่าเราต้องช่วยกันผลักดัน ช่วยขับเคลื่อน ให้สมาคมสื่อมวลชนเป็นที่รู้จักแพร่หลาย ของประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชและใกล้เคียง และครั้งนี้ผมก็ อาสาเป็นที่ปรึกษาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อช่วยนายกเอ ขับเคลื่อน สมาคมสื่อมวลชน ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย ของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช และใกล้เคียงอีกครั้งหนึ่งด้วยความเต็มที่และเต็มใจครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะและวันนี้เรามีภาคส่วนที่มาเป็น
ครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมในนามตัวแทนของผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ขอยินดีกับเนนนะเพราะว่าดีกันมานานแล้วนะครับขอยินดีนะครับเป็นภาพภาพที่ว่า บอกเลยว่าทุกหน่วยงานจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ต้องมีหน่วยประชาสัมพันธ์ครับ สื่อมวลชนก็เป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ของเรานะครับก็บอกเลยว่า นครเราอยู่ได้เพราะสื่อมวลชน เพราะการประชาสัมพันธ์นะครับ มีสิ่งใดที่จะให้ตำรวจช่วยเหลือนะครับก็ยินดีนะครับเพราะว่าพวกเราอยู่อยู่กันมานานแล้วในสื่อมวลชนเนี่ยครับ ทุกคนจะรู้จักกันหมดนะครับ มีอะไรที่ผมรับใช้นะครับตอนนี้ผมก็ ไปอยู่ที่วัดเพชรบูรณ์แล้วแต่ก็ยังมาร่วมกับเรานะครับ เพราะผูกพันกันมาตลอดก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขออีกหนึ่งท่านค่ะตัวแทนจากท้องถิ่นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้ท่านผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะท่านผู้อำนวยการสุชาติทองบุญยังเชิญค่ะ
เรียนท่าน นายกสมาคมคนใหม่ยุทธนาแสงวงศ์ เนนเอยังไม่ได้เป็นพระสักทีนะนานแล้ว ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดท่านสารวัตรท่านปลัดหลายท่านครับเป็นผู้อาวุโสผมเป็นคนหน้าเก่าของวงการนี้นะครับ คุณอรอุมาบอกว่าเป็น อาวุโสไม่ใช่อาวุโสบอกว่าเก่าแก่นะครับวันนี้ดีใจเป็นพิเศษครับที่ ข้อแรกได้มาเจอพวกเราอีกครั้งหนึ่งอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา แต่ที่ดีใจไปมากกว่านั้นก็คือว่าคนที่ได้รับอนุญาตจากสังคมไม่ทำงานเรื่องตัวเองด้วย แล้วก็อนุญาตได้ทำงานเรื่องเพื่อนด้วยนี่น้อยกลุ่มนะครับแต่ว่าสื่อมวลชนนั้นมีความ ชอบธรรมที่จะทำสิ่งเหล่านี้เพราะการที่จะรวบรวมองค์กรของเราก็เกิดความเข้มแข็งอย่างภาพที่มันเกิดขึ้นในวันนี้นี่ก็เป็นความคาดหวังของประชาชนจากจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยเราเป็นคนของประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำให้ตัวเองนี่อย่างน้อยก็สักสามสี่ด้าน ก็คือเอาเป็นว่าสี่รอบแต่พวกเราเองก็คืออย่างน้อยต้องรอบรู้เรื่องหลายเรื่องในจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือเรื่องโดยทั่วไป เพราะว่าถ้าไม่รอบรู้ไปพูดเฉยๆนี่ยุ่งยากเหมือนกันนะฮะ ครับนอกจากรอบรู้แล้วนี่มันต้องรอบด้านก็คือหลายด้านหน่อยครับ ของตัวเองนะฮะ จากรอบรู้และรอบด้านยังต้องรอบอีกรอบหนึ่งคือรอบคอบครับ ปรีผามโผล่ออกมาเฉยๆนี่ไม่ได้นะครับนี่ของตัวเราเอง ถ้าเราได้สามรอบนี้แล้วท่านจะได้รอบที่สี่ครับคือรอบจัดครับจึงไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งหลายเพราะทุกคนรอบจัดดีแล้วสิ่งนี้ต้องทำเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำให้กับคนอื่นนั้นแน่นอนครับเมื่อผ่านรอบสี่รอบนี้แล้วนี่เราจะได้ทำให้กับคนอื่นด้วยเพราะเราเองเป็นความคาดหวังของสังคมเราเองเป็นผู้เปิดโลกนะครับจริงๆแล้วนี่ถ้าไม่ได้ทุกภูมิเราเองเป็นคนที่แจ้งข่าวร้ายกระจายข่าวดีเพราะสิ่งเหล่านี้ ประธานโทษว่ามันเป็นหน้าที่ของพวกเราโดยตรง นั้นความคาดหวังสังคมบทบาทของเราเองเราคืออำนาจสำคัญอย่างน้อยหนึ่งอำนาจในหกอำนาจ อำนาจสำคัญของเราคืออำนาจข้อมูลและข่าวสารเราต้องใช้ความสามารถค่อนข้างมากในการเอาข้อมูลดิบมา วิเคราะห์ข้อมูลเสร็จจึงออกมาเป็นสารสนเทศออกไปสู่ประชาชนเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นภารกิจที่สำคัญของท่านทั้งหลายครับก็ดีใจอย่างยิ่งก็ฝากความหวังมาไว้ ไม่ไม่ในนามแหละครับว่าชาวบ้านมีหวังจะในนามหรือไม่ก็ตามแต่ชาวบ้านนครศรีธรรมราชนี่หวังกับสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชสูงมากครับเราเองจะต้องเป็นภาระที่สำคัญนะครับท่านประชาสัมพันธ์ครับเพราะฉะนั้นส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆองค์การบริหารส่วนจังหวัดเองนั้นเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนหนึ่งที่มีหน้าที่ในเรื่องของการแก้ปัญหาประชาชนและความอำนวยประโยชน์ให้ประชาชนในเชิงโครงสร้างพื้นฐานและคุณภาพชีวิตประชาชนก็คงต้องอาศัยท่านทั้งหลายนี่แหละครับช่วยกันนำเสนอในสิ่งที่ถูกต้องตรงตามบทบาทภารกิจทั้งของชาวบ้าน อ่านะครับ อ่านี้คุณไพฑูรย์อินทศิลาต้องขอแสดงความยินดีเพราะว่าจบ พุทธศาสตร์จากมหาจุฬานี่เป็นคนหน้าเก่าทั้งคุณสิริพรอะไรทั้งหลายนะไม่กล้าพูดว่าหน้าเก่านะครับแต่เคยร่วมงานกันมา
มหาบัณฑิตด้วยนะคะเป็นมหาบัณฑิตค่ะ
มหาบัณฑิตแล้วด้วยนะครับเพราะนั้นนี่ ขอฝากงานแรกแล้วกันที่จะร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดและจังหวัดนครศรีธรรมราชคืองานที่นี่นะครับเทศกาลเรานั้น จะเริ่ม ยี่สิบเก้า จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับวันที่หนึ่งมิถุนายนนั้นเป็นวันวิสาขบูชาแล้วก็เทศกาลนี่ไปถึงจนวันที่เก้ามิถุนายนเป็นวันอัฐปุณมีนะครับมันเทศกาลวิสาขบูชาของนครศรีธรรมราชนั้นใช้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าจนถึงวันที่พฤษภาคมถึงวันที่เก้ามิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เคารพทั้งหลายครับปีนี้เป็นพิเศษนิดหนึ่งก็คือว่า